คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
ท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่ที่สำนักปู่เทพเนาะค่ะปู่เทพห้วยทับทันเนาะค่ะเนาะอ่ะ ที่มาตามเลขความฝันเลขของปู่เทพเนาะค่ะเนาะงวดนี้เนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิฝันแบบใดใดตัวใดเนาะค่ะเนาะปู่เทพห้วยทับทันเด้อค่ะอ่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะค่ะเนาะไปเพชรก็มาฮอดแล้วเนาะค่ะมาฮอดที่สำนักเพิ่นแล้วเนาะค่ะเฮามาตามกันเลยเด้อค่ะว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดฝันแบบใดเนาะค่ะเนาะเฮาไปกันตาม ปู่เทพกันเลยเนาะค่ะเนาะไป ไปกันเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยเด้อค่ะ คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ
บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ สิบห้า บ้านกะทิ
ครับ
ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้แนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นะครับ ไม่ได้บอกหวยแต่บอกตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ผู้ที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเจ้านายที่กำลังดูแลตามช่องต่างๆอยู่ อย่าหาว่าปู่เทพโน่นนี่นั่นก็แล้วกันนะครับ ถ้าไม่มีกองสลากคงไม่มีครูบาอาจารย์คนใด ใบหวยนะครับ ปู่เทพก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับ เป็นส่วนแนะแนวความเชื่อนะครับ เป็นการเสี่ยงทาย นะครับ เป็นการเสี่ยงทาย สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เท่านั้น ครับ ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันใต้ดินครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ฝนฟ้าก็ตกลงมาอย่างกระหน่ำ นะครับ วันนี้ YouTube ก็ หลังจากแดดร้อนๆไปตามคลิปให้กับ เอฟ ซี นะครับ ผู้ที่ดูอยู่ทางบ้าน ก็ต้องฝ่าฝนนะครับ มาหาปู่เทพ เพื่อหาแนวทาง สำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่ดูแลอยู่ทางบ้าน ฉะนั้นถ้าดูแล้วก็ กดแชร์กดไลค์ให้กับกลุ่มทีมงาน YouTube ทุกช่องนะครับ ที่มาถ่ายทำทริปสถานปู่เทพ
ครับ
วันนี้มีวลีเด็ดนะครับแนวทางที่ดี
ครับ
ก็คือเลขเมืองผีและเลขเมืองบาดาล
เลขเมืองผีเลขเมืองบาดาล
สองเลขเท่านั้น ครับ เลขผีก็คือเลขเมืองบังบดนะครับ ช่วงวันวิสาขบูชา ถูกต้องไหมเมื่อกี้วันวิสาเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ ใครเข้าวัดเวียนเทียนนะครับ อ่าสำหรับวันที่หนึ่งมิถุนาหวยออก นะครับ พฤษภาคมมีสิ่งดีๆและอย่างก็คือวัน ปลูกป่าชุมชน ก็คือตรงกับวันที่
อืมครับ
ยี่สิบห้า นะครับ สสสคงจะรู้ดีนะครับ
ครับ
ขออย่าให้ออก สองห้า นะ
สองห้า
เพราะว่าเป็นวันป่าชุมชน ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ คือเลขสองห้า ฉะนั้นพี่น้องชอบก็จัดไป แต่ไม่ใช่เลขปู่เทพนะ เป็นเลขของป่าชุมชน เป็นการปลูกป่าทดแทนโลก
ครับ
สำหรับเลขเครื่องบิน ทำไมเนาะมาช่างมาตรงเลขปู่เทพซะเหลือเกินนะครับ ที่เลขเครื่องบินมันสะดุดอากาศ
ครับ
และทำให้ผู้ใช่ก็เลยทำให้
ตกหลุมอากาศ
ครับ
พี่น้องที่โดยสารมาเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจฝากถึงช่อง YouTube ทุกท่านครับ
ครับ
สำหรับเลขผีเลขเมืองบังบด
ครับ
นะครับ เลขปู่เทพนะครับ ที่จะฝากให้พี่น้องไปเสี่ยงทายก็คือเลขพี่น้องฟังนะครับ สอง สอง แล้วก็สาม เลขตัวนี้ฝันหกคืนซ้อนๆนะครับ
ครับ สองสองสาม
ครับ
ฝันว่าได้ไปเมืองผีนะครับ ชุมชนเมืองผีก็คือเหมือนบ้านเรานี่แหละครับ ทำมาหากินเหมือนกัน ทำไร่ทำนาเหมือนกัน มีนายบ้านเหมือนกัน มีผู้ใหญ่เหมือนกันนี่แหละ เคยถามปู่เทพว่าเข้ามาทำไม ไอ้เราก็หลงเข้าไปครับ ถ้าไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์ ถ้าไม่มีบุญเก่า เขาจะเอิ่นว่านอนไหลใต้เลยพี่น้อง
ครับ
อืม
นะครับ ไหลเลย เพราะว่าเมืองผีนี่มัน มันสุขกว่าเมืองมนุษย์เด้
อืม
ฉะนั้นผีถึงจะอยากเกิดบ่ ไม่มีผีตัวไหนอยากเกิดเป็นมนุษย์ได้
ครับ
ผีมันก็อยากเกิดเป็นคน เพราะว่าเมืองคนเนี่ยมัน อ่า มันเฮ็ดบาปก็ได้ เฮ็ดบุญก็ได้
อืม
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดหยังก็ได้นะครับ ไม่งั้นคนจีนเขาจะพูดว่า เออ กูอยากเกิดเป็นหมาเถอะดิ ว่าซั่นว่า
ค่ะ
อืม
อ้าว คนอื่นก็ถามว่าเป็นหยังจะเกิดเป็นหมา
ครับ
เออ เฮ็ดหยังก็ได้ตัวเป็นหมา แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เออ นี่ก็คือหมาเขาเรียกว่าสัตว์เดเดรัจฉานนะครับ แม่ก็ได้ ลูกก็ได้ พี่น้องทุกอย่างก็ได้ ได้หมด นี่เขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานก็คือหมานะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเลขแนวทางที่ปู่เทพไปเข้าเมืองผีเมืองบังบด หกคืนซ้อนๆ ก็จะเป็นเลข สอง สอง สาม นะครับ พี่น้องชอบบ้างไหมนะครับ ฝากเป็นแนวทางนะครับ เป็นการบ้านให้กับน้องๆที่กำลังถ่ายทำ YouTube พี่ๆกำลังถ่ายทำ YouTube ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องๆพี่ๆเขาด้วยครับ เทพสถานปู่เทพนะครับ หลายเดือนหลายคราวแล้ว หวยไม่เข้าผัดหน้าผัดหลังอยู่นะครับ ฉะนั้นเลขเมืองผีเมืองบังบดก็คือสองสองสามส่วนเลขเมืองบาดาลก็คือศูนย์แปดเม็ดเดียว นะครับศูนย์แปดเม็ดเดียวเลย ฉะนั้นพี่น้องชอบตัวใด หรือว่าเชื่อในศรัทธาปู่เทพ ก็จัดไปนะครับอย่าให้เสีย
ครับ
นะครับจัดไปอย่าให้เสีย อย่าลืมนะครับอย่าลืมส่งเสริม รัฐบาล ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนัน วันนี้พี่ๆ YouTube มาแทบทุกช่องเลยนะครับ
ครับครับ
ไม่เห็นช่องเดียวก็คือบ่าวสากคักกะโลดสงสัยสิมาหลังงูนะครับ
ครับ ครับ
บอท่านเห็น ฉะนั้นสองสองสามเนี่ย ปู่เทพปล่อยไปก่อนนะครับก่อนที่เครื่องบินจะตกหลุมอากาศเด้ นะครับปล่อยไปหลายมือแล้ว ฉะนั้น YouTube มามือนี้ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยที่ได้ตัวเลขไปฝากให้กับ เอฟ ซี ผู้ที่อยู่ทางบ้าน เลขเมืองผีก็คือสองสองสามเลขเมืองบาดาลก็คือศูนย์แปดเม็ดเดียวครับ ขอให้พี่น้องทุกท่าน นะครับที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ จงโชคดีมีสุขทุกท่านมีไผสิถามมีหยังในบอครับว่าเลย
เอาถามเด้อ
มีดปั้นบักหอยไข่เลยพี่น้องเคยเห็นบักหอยไข่บ่หรือว่าท้องมันยืงบ่
มีปั้นบอกหอยไข่เลยครับ ครับ
กินข้าวแล้วท้องมันยืงเด้
กินเขาวแล้วก็
มันก็สิหลับเด้บัดนี้มันก็เกิดการ
มันมาหลาย
ครับ
ภาวะขี้คร้านเขาเอิ้น
มันมาหลายมันหนึ่งกันถาม
มันนิ่งมัน
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอกปู
ฮะ
คันหัน เอฟ ซี เอ้ยแอดมินถามหลายก็ที่ว่ามีเสียงเสียงแอดมินเลยว่าอีกล่ะก็เลยปล่อยให้ปูเว้าเลยนะ
อ๋อ งวดนี้จวดเลยศูนย์แปด
นะ
ฮะ
จวด
ศูนย์แปด
นะครับ
ศูนย์แปด
งวดนี้จวดศูนย์แปดฟันเม็ดเดียวให้ขาดปัดเลย
อืม
นะครับเป็นเลขท้าววิรูปักปากโขเมืองบาดาลผมนะครับแก้ตัวเมื่อกี้ห้าเก้าหนึ่งมันออก เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ออกหกเก้าศูนย์ขอแก้ตัวนะครับศูนย์แปดขาดปัด จวดเลยครับ บังไฟจวดสลองพญาแถนแล้วผมว่า จวดแท้ศูนย์แปดกับ
ครับ
สองสองสามจัดไปครับ
จวดบังไฟล้านเนาะปูเนาะ
จวดเลย
แมนจวดเลย นะครับยั่งมาอยู่แล้วอีหยังมันสิเกิดก็ให้มันเกิดนะครับ ฝากเพื่อเป็นแนวทาง เอฟ ซี น้องๆใหม่ที่เข้ามา ทิพสถานปู่เทพนะครับอยากเบิ่งดวงกับปู่เทพกระโทรมานะครับศูนย์
ครับ
แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับผัวหนีเมียหนี อยากอาบน้ำมนต์อยากเบิ่งดวงทั้งโทรศัพท์กระโทรมาหาปู่เทพนะครับ ชีวิตมีปัญหามีแต่ความยากลำบากอยากกินฮวงจุ้ยก็โทรมาหาปู่เทพนะครับ
เบอร์โทรว่าครับปู
เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ปู่เทพลุ่มน้ำห้วยตับตันครับ
โชว์โชว์ตัวเลขหน่อยครับปู่มีไหม
ศูนย์แปดห้า
เขียนเขียนเลยครับ
มาเขียนแล้วหรือยังมา จวดครับ
อ้าวจวดพี่น้องสองสองสาม
จวดจวด
เดี๋ยวให้น้องๆมันก่อน
ศูนย์แปด
สอง
อ้าว
นะครับ
สามกับศูนย์แปด
หลายช่อง
ครับ
นะครับคุณผู้ชมพิมพ์ด้วยนะครับ สองสองสามกับศูนย์
สองสองสามกับ
จวด
แปด
ศูนย์แปด
ครับไปเลย
นะครับใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภ
หนึ่งสองสามจวดเลยครับ
ขอให้ถูกหวยรวยๆเด้อศูนย์แปดนะครับ
ศูนย์แปด
สองสองสาม
สองสองสองสาม
รัฐบาลด้วยสาธุนะครับขอ
ลงกัน
จัดไป
ให้ถูกหวยรวยๆนะครับกับโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะ
โอเค นี่ จวดเลยครับพี่น้อง
ครับเลขสามโตก็คือ
ครับคิดอะไร คิดอะไรขอให้รวย
สองสองสาม
รวยสาธุสาธุ
สองสอง สองสามศูนย์แปดจวดฟันธงศูนย์แปดครับ
ฟันธงศูนย์แปดนะครับ
ฟันธงศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สองสองสามกับศูนย์แปด
ฟันธงศูนย์แปด
สามตัวบนสองตัวล่างอย่างละเม็ด
ครับจัดไปพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิบ่ท่าน
อ่ะเป่าแคบเป่าแคบ
นะครับ
สองสามตัดเอาเองเด้อค่ะสองสาม
ครับ
สองสองก็ได้เนาะสองสองก็ได้
ครับ
ค่ะ
สองสามก็ได้
แมน
ครับ
มีเท่านั้นครับวงเล็บศูนย์แปดเนี่ยผมงามๆเนี่ยเด้อ
ค่ะ
ครับ
ครับจัดไปพี่น้อง
ตัวสีแดงๆเนาะปูเนาะ
สีแดง
ครับแดงแดงดำๆเลยจัดไป
ผมบอกให้แดง
ครับ
ศูนย์แปด
วงกลมศูนย์แปดสวยๆ
เป็นเลขไม่เยอะนะครับเลขสองตัวสามตัวเอง
ครับ ครับ
พี่น้องไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลยเดี๋ยวสิบ่ท่านหมู่นะครับมันใจแห้งฝันหกคืนซ้อนซ้อนเลย
อืม
ถ้าเป็นคนอื่นเขาเอิ่นว่าไหลตาย
ครับ
นะครับไหลตายแท้ๆ
ฝันหกคืนซ้อน
แมนหกคืนซ้อนๆเลย
โอ้ฝันหกคืนซ้อน
ฝันหกคืนซ้อน
แมนผมว่าคืนที่เจ็ดสิฝันอีกบ่นะครับถ้าเบิ่งมื้อแรกนี่สิฝันอีกบ่
ฝันแต่แบบเดียวๆบ่ค่ะ
แมนฟังแต่แบบเดียวๆนี่พี่เอ็นบอกกันสองสาม สองสาม สองสองสามนี่ไหมครับ
อื
เว้าแต่แบบนี้ตลอด
ม ค่ะ
ครับ
ครับโอ้ถ้าออกเป็นบุญขอให้พี่น้องเบิดหนี้เบิดสิน
ค่ะ
ได้มีเงินไถให้ไถนายามฝนฟ้ากำลังตกนะครับพอได้ค่ารถไถพอได้ค่าปุ๋ยนะครับถ้าแม่นมันเข้างวดนี้นะครับงวดหน้าพี่น้องก็ตาม YouTube ในช่องนี้นะครับอีกก็แล้วกันนะครับ
ค่ะนี่
อ้าวเงียบเลย
เงียบมิด
เงียบปิดลิด
ปู่เว้าหมดแล้วเนาะ
บัวเบิดแล้วเลขมันสิออกมาเงียบๆมันสิ
ๆนี่
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์แปด
โอเค
ครับจวดยังวะศูนย์แปด
จวด
โอเคนะ
เออ
จวดเลย
จวดนะครับพี่น้อง
เอาเอาตัวนี้ไปถือเบิ่งปูตัวสีแดงๆนี่ตัว
ปู
อ่ะ
สีแดงๆนี่
ถือถือเบิ้งอีก
ไหน
นี่
จักตัวแน่ชัดๆนี่
นี
เออมัน่ชัดๆมึงเออโอ้โหงามเถอะตัวนี้สองสองก็มีสอง
จะบะเชง
โอ้จะว่าเข่งจะว่าเข่ง
สามก็มีตัวนี้ จะมาเชงเลย
จวดเพื่อเพื่อข่าวสามโต้แบบนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
เผลอๆเขาสามโต้ปูบอก
ครับ
แต่มักแห้งก็คือศูนย์แปดเนาะ
จวดเลยจริงๆ
จวดคือบัง
เอา
ครับ
ไฟเลยนะครับ
อ่ะโอเคเนาะ
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับแคป
ผม
ขอบคุณปู่หลายครับผม
ได้แคปเลยนะครับ
สาธุเจริญสุขทุกท่านทุกคนครับ
ครับครับสวัสดีคร
เฮงๆปังๆในวันที่หนึ่งครับ
ับ
ค่ะส
ครับ
สาธุ
าธุ
สาธุสาธุอ่ะรวยรวยรวยทุกคนครับผม
สาธุสาธุ